สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระใน ยุคปลายแล้วนะครับ ที่มีวรรณะ คล้าย งาช้างนะครับ เรียกว่า ช้างเผือกออกจากป่ามาเลยทีเดียว นะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะเพื่อนๆเนื้อปูนเปลือกหอย เนี่ยเป็นหอยโบราณ หอยที่กลายเป็นฟอสซิลแล้วนะครับ แต่โดยกายภาพท่านก็มีวรรณะที่คล้ายคลึงกันกับ หอยโบราณนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาก็เลยเอามา เทียบเคียงเปรียบเปย ตามคำจารึกของท่านอาจารย์เตรียมประวาย ที่ได้กล่าวไว้ว่า สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีสีน้ำนม สีจำปี สีงาช้าง สีดินดิบ สีน้ำข้าว สีก้านมะลิแห้ง สีขี้เถ้า สีลาน สีมะกอกสุก สีเมล็ดพิกุล สีช็อกโกแลตอ่อนๆ แล้วก็สีพิกุลแห้งนะครับ <coughs> พ่อใหญ่มหาก็ นำ ตามคำจารึก ของครูบาอาจารย์ ในครั้งเก่าก่อน มา เปรียบเปยเปรียบเทียบ ให้กับเพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ อย่างองค์นี้เรียกว่าสีงาช้างนะเพื่อนๆ โดยวัณณะของท่านก็จะออกเหมือนงาช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้ากล้องขยายกำลังสูงให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆกัน ดูด้านข้างนะ สมเด็จวัดระฆังด้านข้างนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อปริแยกแตกออกนะ ส่วนด้านหลังนี้คลาสสิกมากเป็นหลังล่องหมากนะเพื่อนๆ เป็นหลังล่องหมาก ตามที่ อาจารย์ตรียมไว้ได้กล่าวไว้ที่หลากหลายนะ ส่วนด้านหลังพระสมเด็จเนี่ยก็มีหลากหลายเช่นเดียวกัน แต่องค์นี้เรียกว่าหลังล่องหมาก ถ้าเพื่อนๆไปเจอลักษณะอย่างนี้ เรียกว่าหลังล่องหมากนะเพื่อนๆ เนี่ยด้านข้างก็ สะอาด แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อ หมดจด สวยงามเป็นระเบียบนะ เพื่อนๆดูด้านหน้า เกศท่านนี้ก็จะเป็นลักษณะ ตกท้องช้างนะเพื่อนๆดูลักษณะอย่างเงี้ย เกศท่านนี้จะยุบไปหาพื้นพระ แล้วก็มีทั้งพาดผ่านซุ้มระฆัง มีทั้งแทงทะลุซุ้มระฆังขึ้นไปก็มีนะครับ องค์นี้เป็นการพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะมีติ่งหู มองด้านหน้านี้ไม่ค่อยชัด แต่มองด้านข้างนี้เราเห็นติ่งหูชัดเจนนะเพื่อนๆดูฐานสิงห์เนี่ยเป็นโครงฝานเลยนะ ฐานหมอนรองสิงห์ก็คมชัด ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูความงามดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติ ขององค์พระไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ เราศึกษาพระเนี่ย พระแท้เนี่ย แท้ที่องค์พระนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่แท้ที่ว่าใครเป็นผู้ถือพระ อย่างองค์นี้พ่อใหญ่มหา ถือ เป็นพระแบบบ้านๆนะ พ่อใหญ่มหาก็เป็นพ่อใหญ่มหาแบบบ้านๆบ้านนอกนะครับ ดังนั้นความจริงใจ รู้ยังไงเห็นยังไงก็พูดตามนั้นนะครับ เพียงแค่ว่าเรามีองค์ความรู้เรามีข้อมูล แล้วสิ่งที่มันควรจะเป็นตามหลัก วิชาการก็นำมาบอกเล่ากับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดู กล้องกันแบบใกล้ๆเพื่อนๆเห็นแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์พิจารณาแยกแยะนะครับสิ่งที่ควรจะเป็น ควรจะมีในองค์พระนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะ องค์นี้หาดูยากนะเพื่อนๆหาดูยากที่มีลักษณะ วรรณะและก็ผิวพรรณเช่นนี้นะครับ เรา เห็นอะไรในองค์พระ กันบ้างแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะ ติ่งหูเนี่ยเลือนลางเห็นไหมครับเนี่ย พระพักนี่ก็ ยาวแทงทะลุซุ้มระฆังขึ้นไปเห็นไหมครับ เนี่ยไหลตกทั้งสองข้างเลยนะครับ พระอุระเนี่ย พิเศษสุดนะองค์นี้เหมือนกับมีร่อง มีหลุม มีรอยบาก ตรงพระอุระนะครับด้วยเหตุอันใดก็มิทราบได้แต่ ตรงกลางระหว่างพระอุระพอดีเลยนะเพื่อนๆเนี่ย มหัศจรรย์นะ ลักษณะมือขวาทาบมือซ้ายนะครับ ปลายพระบาทชัด ฐานสิงห์เนี่ยโอ้โหเหมือนเรือสำเภาเลยนะครับ มีร่อง ฐานสิงห์ก็ชัดเจน ลักษณะสิงห์นี่ก็เป็นโคมฟานเลยนะครับเนี่ยเป็นสันเลย ฐานหมอนรองสิงห์ก็ลึกคมชัดนะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะ ด้านหลัง เม็ดพระธาตุเราจะค่อยๆดูทุกจุด ให้เพื่อนๆได้ดูภาพเต็มองค์ก่อนว่า หลังล่องหมากนี่เกิดขึ้นได้ยังไง เนี่ยคือเม็ดพระธาตุนี่คือก้อนผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ลักษณะการปีแยก เพื่อนๆเห็นรอยปีแยกนะครับเนี่ย รอยปีแยกเกิดขึ้น เล็กน้อย ให้ เราเห็นเพียงแค่ว่าความธรรมชาติเนี่ย เกิดขึ้นต่างกันกับการจงใจให้เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับเรามาดู แบบใกล้ๆนะ ถ้าสิ่งไหนจงใจให้เกิดขึ้นมันก็จะดูแบบ แปลกๆนะเพื่อนๆเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดขาวนะเพื่อนๆ เม็ดแดง เม็ดดำเม็ดขาว ซึ่งเม็ดขาวเราเรียกว่าก้อนผงพุทธคุณนี่แหละครับ สวยงามนะครับพวกนี้ แล้วเพื่อนๆก็ดู ลักษณะการยุบ ขององค์พระนี้ยุบไปที่เนื้อพระด้านใน แล้วก็สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นมา เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นก้อนผงพุทธคุณเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับองค์นี้ แล้วก็เห็นเม็ดหยกนะเม็ดหยกเม็ดดำ เพื่อนๆดูเม็ดหยกใช่ไหมครับอย่างเงี้ย เม็ดหยกทั้งก็เกิดขึ้นในองค์พระ ดูซุ้มระฆังก็มีทั้งเม็ดดำเม็ดขาว อย่างนี้ พ่อใหญ่มหานี่เก็บนะ ใครดูแล้วไม่เก็บ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ เพราะบอกอยู่เสมอว่าองค์ความรู้เรามีแตกต่างกัน นะครับ เพื่อนๆก็ศึกษามาหลายช่อง หลายแอดมิน หลายครูบาอาจารย์แล้วเราก็วิเคราะห์พิจารณาเองนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ ความงามที่เป็นธรรมชาติสรรสร้าง ให้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน เราดูด้านหลังนะครับ รอยปูไต เม็ดพระธาตุนี่ไหมครับ เม็ดพระธาตุนี่เม็ดหยก ครบครันนะเพื่อนๆเม็ดนี้ ครบครันเลยทีเดียว ดูแล้วนี่งามเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับเม็ดดำ เม็ดดำเม็ดแดง เม็ดพระธาตุผุดขึ้นพร้อมกัน ในองค์พระนะครับ ดูหลุม ดูความเป็นธรรมชาติ ดูคราบน้ำมันตั้งเยอะเลยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆซึ่งมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเอามาให้เพื่อนๆได้ดู ได้เห็น ความแตกต่าง ขององค์พระที่เกิดขึ้นนะ เรามาดูด้านข้าง ดูด้านข้างนี้ก็ ก้อนผงพุทธคุณเม็ดพระธาตุนี่ฟูลอยเลยนะเพื่อนๆ งามแบบธรรมชาติ องค์นี้มีเม็ดหยกให้เพื่อนๆได้เห็นนะ เม็ดหยกเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวองค์นี้ครบนะครบครัน พ่อใหญ่มหานำมาในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่าง ของสมเด็จวัดระฆังในแต่ละยุค นะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ